ครับพี่น้องครับจัดลอยมาตามสัญญา พี่น้องว่าอยากเห็นนางเอกเก๋สุภัตตานะครับ จารย์หลอยก็เลยพามาเบิ่งครับ ตอนเด็กว่าท่านได้ขึ้นฉาก ยังว่างเนาะนางเอกเก๋เนาะ ทักทายแฟนคลับแน่ พี่น้องถามหาหลายตัว โอ้เสียงโมมี่เอาเอาเบิ่งเวลาว่างเพิ่นครับเพิ่นก็นั่งเล่นเกมอยู่นี่ล่ะนางเอกเก๋สุภัตตานะครับ เอาพี่น้อง ตามสัญญานะพี่น้องเด้อ อาจารย์ร้อยกับสิบ้ารอเบิ่งหลายคนแน่น้องบิวตี้ คุณเก๋สุภัตตา น้องแพรว่าผู้ใดน่าติดตามมาหลายๆเนาะครับเนาะเอาเป็นกำลังใจให้เพิ่นครับเป็นกำลังใจให้เพิ่น แล้วอาจารย์ร้อยผ้าไปต่อครับ ท่านหนึ่งแล้วครับน้องเก๋สุภัตตา ห่วยพ่อเยลี่มานั่งกันหยังอยู่เด้ ไปต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิผ้าเข้าไป เดี๋ยวเราสิผ้าเข้าไปเบื้องนั่งนี่นะครับ ที่พี่น้องถามมาหลายนี่พอแล้วครับ น้องแพรว่ามาลี่อยู่นี่เองบัดไหน แฟนคลับถามมาเยอะเหลือเกินว่าน้องแพรว่าแต่งตัวเสร็จหรือยังมาสั่นว่าอยู่นี่นะครับอ้าวทักทายแฟนคลับน้องแพรว่า เป็นตาหักบ่พี่น้องว่าเอา ตามคำเรียกร้องครับพี่น้องจากไอ้จานลอย มานำเมืองพระเอกนางเอกจานลอยกับมาบังกันแล้วเอา ตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่งตาสิขึ้นฉากล่ำครับพี่น้องครับ จ้า อาจารย์ลอยมารบกวนเวลาเพิ่นบ่โบเนี่ยเอาเอาเอา มาเบิ่งไอ้ตามสัญญาพี่น้องขอมาก็เลยมาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็นางเอกน้อยอีกคนนึงครับอยู่ทางนี้ สวัสดีค่ะน้องแคนดี้น้องแคนดี้นะครับ ติดตามพี่น้องเด้อติดตามเด้อว่าหนาเวทีก็ยืนเตียบยืนมาไล่ให้ก็แล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวอาจารย์ลอยเสียผ้าไปต่อ มาเบิ่งนางเอกอีกผู้หนึ่งครับเห็นแล้วกำลังถ่ายรูปอยู่ สวัสดีครับนี่คุณแม่ลำเผานะครับผมนางเอกสาวตลอดกาลนะครับแฟนคลับก็ถามหมาคือกัน นะครับแม่สุจิตาอยู่ทางไหนเนาะบ้านไหนเนาะ แฟนคลับบอกว่าไอ้ไทยนางเอกแน่ไทยพระเอกแน่ว่าสัน ฝากไปถึงแม่ลำเผาแม่สุจิตานำนะครับอาจารย์ลอยก็เลยได้นำมานะครับเอาทักทายแฟนคลับนะครับแม่ลำเผา สิขึ้นฉากแล้วเนาะแม่เนาะครับผมเอาเดี๋ยวอาจารย์ลอยพาไปต่อ ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามครับติดตามมานะครับผมสำหรับแฟนครับ แม่รำเผากับติดตามนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอยผ้ารอไปต่อ แวบๆเลยก็เป็นพระเอกน้อยครับว้ายแมนนี่หลีสวัสดีสวัสดีพระเอกน้อยครับซื้อหยังเอาซื้อหยัง
บ่แม่นพระเอกน้อยพระเอกเฒ่า
ซื้อหยังซื้อหยัง
ฮะ
เอารายงานตัวรายงานตัว
อ่าอันนี้บ่เป็นพระเอกน้อยครับพอพญาครับมันแต่งตัวแบบย้อนยุค
ครับ พ่อปัญญา <laughs>
เป็นลำเพิดย้อนยุคครับพี่น้อง
ครับผม
นี่คือเอกลักษณ์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ
ครับ
เป็นชุด
พี่น้อง พี่น้องถามว่าซื้ออย่างน้อคือรอเนี่ย
คือ ซื้อนิกธนากรครับ
ครับนิกธนากรนี่พระเอกคนหนึ่งนะครับสูง
ครับไปพรรับเพิ่มนะครับพี่น้องอันนี้เป็นชุด
ออกไปฟ้อนลำเพิ่น
เป็นชุดรับยกอ่อยอคู่นะครับเป็น
ครับ
เป็นชุดรับเพิ่มต้นตำรับนะครับพี่น้องหาเบื้องได้ยากครับพี่มองนี้มองเดียวสาวน้อยเป็นบันแพงครับพี่น้อง
ครับผม สุดยอด จ้าจ้าเอาฝากติดตามเพื่อนน้ำครับพระเอกนิกครับพระเอกนิกฝากติดตามไปน้ำ
ครับ
ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ สำหรับแฟนครับที่อยากเบิ่งพระเอกนางเอก นะครับเดี๋ยวจานร้อยเสียบ้าไปเบิ่งอีกนะครับ นี่ไงน้องเมย์เจอน้องเมย์แล้วน้องเมย์แต่งตัวแล้วจะเป็นแบบนี้แหละนะครับสาวเมย์นะครับที่ขึ้นซัก อ่าเพิ่นจะขึ้นไปล่ำแล้วครับผมน้องเมย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาทางนี้ ห่วยอันนี้บ่เป็นพระเอกตัวเดียวโอ้ยพระเอกจะได้นอนหลับนอนไปไหนเนาะ <laughs> เอาแฟนคลับเรียกร้องมากครับเพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่ ทางพระเอกหน่อยเอารายงานตัวแน่แม่นผู้ไหนเนาะนี่เนาะ
ครับสวัสดีครับผมลาหน่อยออยศิลป์ครับ
เสียงกับบ่มีเนาะ
<laughs> โอ้ยเสียง
เสียง เสียงเบิดเสียงเบิดเอา
เสียงเบิร์ดทุกคน
ฝากติดตามแฟนคลับบอกว่าให้อาจารย์หลอยทายไม่เบิ่งในพระเอกนางเอกว่าท่าน ก็เลยตามสัญญาเพิ่นล่ะครับ เอาเอาแต่งตัวบ่รบกวนดอกฝากแฟนคลับติดตามด้วยครับเด้อ ไปต่อครับไปต่อ อ่ะ เดี๋ยวจะร้อยสิบห้าทั่วหลังเวที อะไรกับพระเอกอีกผู้หนึ่งครับ พระเอกอีกผู้หนึ่งเอาทักทายแฟนคลับหน่อยครับ
ครับ
จ้า กำลังแต่งตัวขึ้นกัน
กำลังจะขึ้นฉากครับ
ครับผมเอาติดตามครับพี่น้องแฟนคลับของเฮาติดตามต่อด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้สำหรับพระเอกนางเอกเฮานะครับ ผู้ใดแน่นอนแน่นอนอยู่ไหนเนาะเอานี่นางเอกลุงบ่ครับนี่นางเอกลุงครับผม นางเอกลุง มาครับเดี๋ยวจานลอยผ้าไปเบื้องรอบไปเรื่อยๆครับ มาเกิดเรื่องเวทีแล้วครับตอนนี้ มาบอกพระเอกโบครับพระเอกโบครับทักทายแฟนคลับพระเอกโบนะครับ สวัสดีผู้จัดการด้วยพี่บีครับพี่บีนะครับ นี่ครับนางเอกวิวครับนางเอกวิวนะครับผม พี่น้องถามหาหลาย อยากให้ทาย เลยได้เพื่อครับนางเอกวิว กำลังสิออกลำเพิ่นเนาะครับเอาฝากแฟนคลับนำนะครับดู นางเอกวิว ออกแล้วครับพี่น้องออกไปลำเพิ่นแล้วครับตอนนี้ พอดีขึ้นฉากลำเพิ่นเป็นลำเพิ่นย้อนยุค สาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกนางเอกออกฉากนี้เบิดครับ อ้าวบอกว่าความสวยสดงดงามพี่น้องครับ ผู้นำทีมงานครับพี่พรนภิรดีนะครับ มาแล้วนี่ครับน้องบิวตี้ครับน้องบิวตี้ เพราะได้เห็นน้ำหาแต่โดนครับ นี่ก็น้องบิวตี้นะครับ ผู้นำทีมงานครับพี่พ่อนะไปได้ดีครับผม นี่น้องบิวตี้นะครับน้องบิวตี้เอาแฟนคลับถามหาหลายนะครับ จานลอยเห็นตามสัญญาครับพี่น้องครับ พี่น้องว่าอยากเห็นพระเอกนางเอกจานลอยก็เลยจัดให้ครับ พอดีพ่อฉากลำเพิ่นพอดีพี่น้อง เป็นลำเพลินย้อนยุคนะครับ
นี่คือการแสดงชุดลีลาลำเพลิน
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งความสวยสดงดงามครับของพระเอกนางเอกเข้านะครับ
ให้พี่น้องได้หูได้เห็นกับลวดลายลีลาเสน่ห์ของลำเพลิน เพราะว่าที่เป็นการแต่งกายลำเพลินย้อนยุค ลีลาท่าฟ้อนและจังหวะดนตรีที่เราใจเอกลักษณ์ของลำเพลิน
เกิดน้ำกันเบิดทุกคนครับเพราะว่าจะเป็นน้องบิวตี้น้องแพรว่า
อย่างคำเพิ่นว่าฟังลำเพลินแล้วมันจะอุ่นหัวใจ
นะครับนางเอกสาววิวเขานะครับนางเอกสาววิวเพชรมณี
ขอบคุณพี่น้องชาว
นะครับ แล้วก็นางเอก
บึงกาฬพี่น้องแฟนเพลงไกลๆทุกทุกท่านที่ ให้เกียรติกับลูกหลานสาวแพทย์มีโอกาสมาเป็นบังไฟสลัดงานในรอบค่ำคืนนี้
นางเอกน้อยทั้งนี้นะครับนางเอกน้อย น้องเมย์นะครับ แล้วจะเป็นนางเอกน้อยน้องแคนดี้นะครับ รวมไปถึงคุณเหมียวรักนาน้ำนะครับ แล้วก็ น้องเบียร์นะครับน้องเบียร์ นะครับพระเอกน้อยก็จะมีพระเอกโป้พระเอกวิทย์นะครับ พระเอกเบล พระเอกนิกนะครับแล้วก็คู่กลางนี่จะเป็นพ่อพญากับแม่พญาเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับเพิ่นอยู่กลางๆสีสีน้ำเงินนะครับเป็นพ่อพญากับแม่พญาเพิ่นนะครับ นำลูกทีมนะครับ นำลูกทีมก่อนงามๆครับ เอกลักษณ์สาวน้อยลำเพิ่นนะครับ อ้าวพี่น้องพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวจานลอยสิรอลงไปต่อนะครับ จานลอยสิรอไปหาแม่ แม่สุจิตานะครับ แม่สุจิตาก็มีคนถามหานะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นถามหาคุณแม่สุจิตานะครับอายุใสนะครับ เดี๋ยวจานลอยสิพาไปหาเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งอยู่ไสกันนะครับคุณแม่สุจิตานะครับ เอ้านี่เด้อีกผู้หนึ่งบ่ได้ขึ้นน้ำมูผู้นี้นะครับทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี
ครับ
พระเอกอีกคนหนึ่งนะครับผมรายงานตัวรายงานตัว
สวัสดีครับแอมซีครับพี่น้อง
ครับผมแต้มสีคนหล่อคนเดิมนะครับผมเอา
ไปสุดก่อน
แฟนคลับ เอฟ ซี ถามหาหลายคนหลาย
ครับ
ก็เลยได้รอหาเบิร์ดเลยนะครับเอาเดี๋ยวจานลอยพาไปต่อครับ ขออนุญาตมาทางนี้โอ้คุณแม่สวัสดีครับ ทางนี้กำลังกินข้าวกินน้ำ ครับผม แฟนคลับถามหาว่าพระเอกวัดศรีวดลอยู่ไสว่าท่านก็เลยนำมาเบิ่งเอาทักทายแฟนคลับเนี่ย เพิ่นถามหาหลายวัดศิวดลอยู่สายทายให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าก็เลยนำได้มานะครับ กำลังกินข้าวเสียงบ่มีปานใดครับพระเอกวัดมื้อนี้ วัดลงคอว่าซั่นเพิ่นว่า อ้าวคุณแม่เขามาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะถามข่าวลูกหลานนะครับพากันกินข้าวกินน้ำ
มามากินน้ำกัน
มาเป็นตาเสียบแต่แม่ข่อย
นี่มาจากหนองคายพุ่นนี่นี่
มาแต่หนองคายพุ่นบ่อีแม่
จ้ามาจากหนองคาย
ปาดโถ ใจรักอีหลีครับ
ใจมาก
นำมาหาลูกไส้
ไปกับไปบึงกาฬกับไป
ครับมื้อนบึงกาฬเนาะแม่เนาะ เพิ่นนำมาหาลูกไส้เพิ่นนะครับพระเอกวัดศิวดล ได้หยังกินอะไรแม่มาหลายแนวแท้
จ้าลูก
ปาดโถของฝากของต้อน
ต้มไก่
เอาเอาพระเอกวัดเพิ่นก็กำลังสิขึ้นเวทีเพิ่นแต่งตัวอยู่
มีแหนมเนื้อมีต้มไก่
ครับแม่
แล้วก็มีแกงขี้เหล็ก
ครับผม
แล้วก็มีอันซุปผักเตี้ยว
แกงขี้เหล็ก ครับ ซุปผักติ้วก็มี แกงขี้เหล็กซุปผักติ้วแหนมเนือง
อ่า
เอาคุณแม่แซ่บๆนะครับเด้อ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิได้ไปก่อนแล้วครับพี่น้องครับให้คุณแม่เพิ่นกินข้าวกินน้ำกันพระเอกวัดก็แต่งตัวกำลังสิขึ้นนะครับเอาขออนุญาตรบกวนซ้ำนี่ครับขอบคุณนี่แม่หลายๆวันนี้ครับ ไปต่อพี่น้องครับ ยังหาพอท่านเห็นนะครับคุณแม่สุจิตา คุณแม่สุจิตาฟ้าประธานอยู่ทางไหน ย่างหารอเบิ่งครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าเพิ่นอยู่ จุดไผจุดมั่นครับพี่น้องครับผมก็เลย ได้รอหาเพราะท่านเห็นอยู่นะคุณแม่ละเผาสิขึ้นแล้วครับมาแล้วเลื่อมยาบยาบพี่น้องครับ แต่พอท่านเห็นอยู่ แน่ ลงมาแล้วครับพระเอกเบลลงมาแล้วนะครับ นางเอกสาวกับมาแล้วเปลี่ยนชุดแล้วห้วยคือคือผู้เฒ่าแต่นั่นเด้อเปลี่ยนชุดนอนบ่ น้องเหมียวนะครับน้องเหมียวลัคนา
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
คุณแม่สุจิตาดังอยู่ใส่นอแฟนคลับถามหา
โอ้ยข้างรถบัส
บาดโตมาอยู่ไกลเถอะเนาะแม่ข่อย ย่างไปแล้วบ่เห็นครับว่างั้นเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องครับเนื่องจากว่าเพิ่นไปรีอยู่ไกล เดี๋ยวติดตาม คลิปหน้าก็แล้วกันครับ คลิปนี้อาจารย์หลอยเฮ็ดตามสัญญาแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นว่าพระเอกนางเอกอยู่กันจังไดนะครับ อาจารย์หลอยก็เลยได้เลาะ พาพี่น้องเบิ่งนะครับเอ้า สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับ คลิปหน้าอาจารย์หลอยจังสิพาเบิ่งอีกจักรอบหนึงนะครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ